ที่จะปัดเด้
ตอนนี้หมากำลังหิวสัน้
โอ ตีกระทะดิ
มีอะไรนี่กระป๋องอะไรนี่
ตีกระทะ
กูเดือคืมแวบๆกำลังไปอีอาซีพุทธอยู่
มามามาน้องหมา ให้กินก้อนไป นี่อาหารน้องหมาก็มานะคะคิดไม่ลืม มาเร็วเร็วไปกินจะใช้ดีห้าบาทนี่ พ่อไปกินญี่ปุ่นไป จิ๊ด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  มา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 กินอยู่นี่ อ้าวมันไม่ได้สนใจเราเลยเว้ย มาเร็ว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 
ตัวน้ำเคี่ยวนะ
ตัวน้อยๆนะมาเอามาสิ
เขียว
เอ้ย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 
เ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ดี๋ยวก่อน
มาสิความเสนาเจ้าได้น่ะนะ กีละตัวคือเอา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 
ได้ถุงได้ถุง
เออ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 
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่นี่เร็ว
ได้ถุงจักถุงอยู่นี่
เออมามามา ไอ้เนาะ
จักถุงอยู่นี่
ไปโคกหรือว่าปัญญวุฒิ
โอ้จักถุงอยู่หัน
ฮะ
จัดระบบโคก
บ่ได้ที่จัก
ดีเนาะ
เอฟซีเพิ่มโซดา ซ่ากว่าเดิม
นี่ มาเนี่ยแล้วนี่นี่นี่ นี่ของกินเหรอ เอาเนี่ยกิน มันไม่อยากกินอาหารเม็ดพุ่นนะ
มันเคย
เอาเร็ว
มันบ่เคย
มันนั่นเด็ก
มาเป็นนกเป็นนอกนะ
เอาเร็วปึ๊บ เอ้ยนั่งในห่วงเอา
คู่กันไว้
มาดิผู้เดียวเจ้าน่ะไป เอาดิ นี่มันไม่ค่อย
นี่มันกินเองมันกิน
กินอยู่กินอยู่ค่อยๆกินอ่ะ เอากินนี่
นี่มือลึงนี่มือลึง
มึงว่าลืม
กินเลย
กินอยู่ เดี๋ยวฉันยำก็เห็นไหม
กับ นั่งนี่ห่วงบ่สองถาดนะนะ กินนี่เจ้าน่ะกินเห็นบ่นี่เอากิน นี่ บ่กินบ่ดากยัง <laughs> หรือล่ะ อันห่วงมันน่าอันล่ะ
มันห่วงนั่งนั่งยืนน่ะ
ไอ้เยี่ยมน่าอัน แน่เยี่ยมมาบาดนี่
เดี๋ยวว่าเขาวัดเอาดิเอาไป
ผงชูรส ต้องมา
ไม่ได้นะ
เนี่ย
เห็นไหม
เมื่อมาจากมันตีกันนอนอย่างไรอย่าพูดมัน
แอมเบเยีย แอมเบเยีย
เรียนบอกตื่นแล้วบอก
อืมอืม อย่ามาเลย
ย่านเป็นลมคอมมออยู่นั่งนี่ บักรุยกี่
อังเลยหาย
ยืนยืน
อ่างจอยไหม
โอ้ย
อืม
ห่วงห่วง โตไม่ลงกินห่วงไว้นะ นิดนึงก็บ่ได้ห่วงไว้เพิ่นว่า
จักห่วงให้ยังไง
เออบ่รู้บ่กินคนก็ห่วงอ่ะ
แต่จะห่วงนี่ทำไมจะห่วง
เจอ เนี่ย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 
เงิน
เออนางเยิน กินแล้วเจ้าของก็ได้นะเอ้ยโอ้ไม่ใช่อะไร
จักห่วงให้ยังไง
ห่วงไว้ซื่อๆนี่
อืม
มีซี่เนาะ
นี่สิเนาะ
มากินเอาไข่
หมานี่ก็คือคนด้วยกันเนาะนิสัยแต่ละคน
เอาไข่กินเนื้อแดงๆเลย
นี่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 นะ
อย่าห่วง
เออไก่
กินไป
แน่เบิ่งห่วงน่ะนะ
หวงหวง
เอออังกาตัวอัน
น้าน้องนะน้องอันนี้แห้งได้ มอนะ
แล้วอ้อมผู้นั้นพวกกันห่วงเอ็กกี่
บ่ได้กินดอกมึง
นี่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  เล่นห่วงไว้แบบบ่ยอมกินอ่ะ พวกห่วงห่วง
อิ่มแล้วนะกินข้าวเหนียว
ห่วงพื้นที่ เอ้ย นี่ก็ของคอยพูดก็ของคอยไปทางบ่กินได้
มากิน
ปอท่อ นี่บ่เขาเอิ้นหมาห่วงก้างเหรอ เอาเฮ้ยเจอแล้วบาดนี้
แม่นแล้วว่า
ขึ้นหามาเนี่ย
แม่แล้ว
นอนขึ้นหามาเจอ
เมื่อเนาะนี่บ่เขาเอิ้น
มากลางหัว
ไม่อยากพูดไม่สุภาพนะ ห่วงอาหารไว้มีจุด3-4กองเพิ่นก็
เอาไว้สิกอง
วนอยู่นั่นเพิ่นเบิ่งเด้อตัวปุ่นเพิ่นก็ยอมได้พุ่น
อันนั้นของเพิ่นนี่ก็ของเพิ่น
เออนี่ก็ของข่อยปุ่นก็ของข่อยเอ้า
เพื่อนเพิ่นเด้เพื่อนเพิ่น
เฮือนเพิ่นเด้อเด้อนั่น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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาทะเลเฮ็ดหยังเลย
หูกลางนะ
เออ ปอเก่งขนาด
มาหูกลางเนาะ
หมาห่วงก้างจะซี่บ่เขาว่าบ่
บ่กินก็ห่วง
ไอ้หมาห่วงก้างเออสิพ่อเขาว่ากันอีหลีว่ะ
บ่กินแล้วห่วงเนาะ
ไปนั่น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  มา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 เกมาเร็ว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  โอ้ยสิอ่อยมันก็น่า เอ้ นี่กว่าอีกเอาเร็ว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 
ไปละย่านย่านเขา
เร็วเร็วเร็ว
เออมันก็ย่านเอ้ย
โอ้ยเขาขนาด
อันนี้ยังไม่เจอหมาจริง เจอหมาจริงเมื่อไหร่นะแก
เร็วเร็วเร็ว
เหมือนคนนะว่ายังไม่เจอของคนจริงไปกี่ละ เจอคนจริงเมื่อไหร่นะหนาวไป เจอนี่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 
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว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 มามา
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เลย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 
ปลาซีเต็มบ่นั่น
เต็ม
เร็วเร็วเร็ว
เลยละกลากเลยละกลาก
เร็วเร็ว
เร็ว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  เนี่ยนะเขากินแล้วพุ่น เห็นบอกเขากินแล้วพุ่น สุดท้ายก็ได้กิน
เบิ่งลงมัน
จะบุตัวเอ็ด
เอาไว้กินมือไหม ฮะ
เสร็จแล้ว ของแซ่บ เจะได้เลยไหมล่ะ
อืม เอาแตงก่อนแล้วอย่าเพิ่งเก็บตำแตง
โอ้แลนบ่โอ้
พูนเก็บพริกพูนเก็บไปเลย
แตงไม่พอตำ
ทั่ว
ตำถั่ว
ถั่วไม่พอ
เอานะน้องนี่เขานี่จก
นะมีตำแตงตำถั่วแล้วก็ ลาบไก่
อืม
ลาบไก่แล้วก็มี
โอ้สมุนขนาดเลย
แกงกะทิอะไรไม่รู้
แก งเผ็ด
อืม
นะมีแกงเผ็ดแล้วก็มีหนังไก่ มีหนังไก่แล้วก็มีผัด มาม่า มี
อืม
สนิทละ
ว้า
เออหมดแล้ว
นะ
เออ มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ล้างมืออีกหนึ่งรอบ
พี่น้องเอ้ย จะอร่อยมาม่า
ล้างมือเด้อคอยล้างมือเลยนะ
ไปล้างแล้วเขาก็ได้ ล้างถ้วยล้างจานหลายรอบแล้วมือ
มาดามนั่งเกมนี้บ่ เดี๋ยวเขาจะนั่งเกมนี้มา
ตรงไหนก็ได้ หรือจะนั่งตรงนี้ก็ได้เจ้าตัวใหญ่นะย่างเข้าไปรถ
นี่นั่งนี่นี่นะคะร้อนๆนี่นั่งนี่
เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในดอก
เจะสิเขาไปข้างในบ่ ฮะ
จะได้ง่ายๆแน่เลยแย่ประมาแล้ว
เฮ้ยเหยียบมาเหยียบ
โอ้ยพระเจ้าเว้ย
เหยียบตีนหมา
สุดยอดนะคะ
นี่นะน้องจะเอาเขาติดเขามาตรงนี้
อืม
นั่นแหละเออนั่นแหละ
คนที่เขามานั่งนี่
อืม
เราจะเข้าข้างในก็ได้
ได้ไหม
ปนงจะนั่งแคร่บ่
นั่งนี่
เออ
เออนั่งคุณ
งั้นเอาเก้าอี้ค่อยนั่งเก้าอี้อ่ะ
เออนั่งเก้าอี้ไปก่อน
เออ
จะได้ง่าย
ง่ายๆมาดามนั่งนี่
เอานั่งเก้าอี้ ดูเหมือนแคร่มันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
เออ
ละเอียดนั่งนี่จะทำไว้
อืม
นะ
เอากินบาดนี่
โอเค
แซ่
มาดามขึ้นบนบ่
แม่นนายแม่น
บน
เอา
พร้อมแล้วลุย
กินเลยบาด
ยกเข่าไปให้ทางมาดามเนี่ยมีบ่
น
นี่นี่
ี่
ไม่ยากละ
ของนี่ของอร่อยนี่
จากเลยใส่ช่วยใส่ช่วยมา มันลามพูดจังมันงานจกมัดนะ
อือ
จากอันนี้ให้ เจ้านายก่อน
กินเลยเลย
มาของท่าน
นี่เด้อมาดามทำให้
อบอุ่นวันนี้
อืม
ขาดแต่นิดกับ
ขาดอยู่
แผน
อืม
นี่เด้อในน้องตอนประเด็ก
อืม
นี่มาดาม
แดง
นี่เด้อตักเอา เป็นจะได้ในน้องพันมามา ตามมันตามมีตามเกิดเนี่ย
เท่านั้นใส่อีก น้ำตาลนิดนึงพอดีแล้วอร่อยแล้วต้องหวานมาก
เอาช้อนกลาง นี่จะเอาช้อนกลางตัก มีลาบจะไหน เป็นยังไงบ้างไม่รู้ ก็ไม่รู้จะกินอะไรเหรอ เอาไม่ เอาไข่นะ ก็อยากกินต้มไข่ต้มมาแล้ว
กับเขาหลายแนว ไม่รู้กินอะไร
แซ่บหลาย
กินอันนี้ก็เอาช้อนกลางตักใส่ถ้วยใส่อะไรเอา
หนังไก่กรอบมากเลย
ตำไม่เผ็ด น้ำตำเขาตำไม่เผ็ด ค่อยๆเหรอค่อยกินคนเดียวค่อยเหรอ ค่อยรสจัดจ้านผัดมาม่าก็เหมือนกันมีความเผ็ด
จะยากเลยนะแม่เนาะ ตำกล้วยเนาะสาใจเนาะ
ตำยังเด้อ ตามใจคอยเนาะ <laughs> อันนี้พยานคนว่าเผ็ด
คนเรากินไม่ได้ไปนะ
น่ะพญาวุฒิตักไปเลยใส่ถ้วย
ตักใส่ถ้วย ตักให้แล้วนะน้อง
มันจะได้ไม่ต้องยืดตักยืด
ตักโลดตักไปละลายโลด
นี่เด็กถ้วยว่างก็มีนี่
เยอะแยะเลย
เพื่อมาดามจะเอา
มาดาม เอาถ้วยว่าง
อ๋อมาดามมีแล้ว
ยกให้มาดาม
<laughs>
ถ้วยใหญ่รถ ถ้ามีแดดในบนเรือได้เท่านี้เนาะ
อืม
แดดได้เลยเนาะ เพราะต้นนั้นออกเลย
จุ่มหา
ถ้าแดดมานี่แดดขนาดนี้อยู่นี่นะ
เอาถ้วยไหมหนู หรือไม่มี
โชคดีที่มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องเอ้ย แต่ฉันแล้วโอ้ฮ้อนขนาดเลย
เยอะจริง
อยู่ผู้เดียวกินข้าวผู้เดียวบ่ตอนน้องนะ
นี่ไง
กินคนเดียวแหละ
แอบอยู่บ่ผู้เดียวนะ
เราอยู่
ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกิน
ก็นั่งแด่อยู่ว่าเออเด็กข้าวคนเดียวเด้อว่าวันนี้ นั่งกินคนเดียวงอมคนเดียว
ไปกินข้าวอยู่กลางทุ่งนาบ่
กินหนึ่งแล้ว
เอากลับ
ทั้งเทิง
บ่เป็นยังไปเลี้ยงควายนะ
บอกได้ว่า ไม่ได้ห่อกลับไปนำว่านั่งกินข้าวอยู่เนี่ยจากคนเดียวไป
อ๋อ อ๋อตอนเที่ยงมานี่บ่
ไปอีกแล้ว แล้วแต่ไปถ้าไปเที่ยงก็มา บ่าย 16 นาฬิกาพุ่นละไปเที่ยงนะ
16 นาฬิกา
ไปเที่ยงนะ
ชั่วโมงแรกเหรอ
ไปเป็นเวลานะแล้วไป9 โมงก็มา14 13มันนี่แหละ14 15มันแหละ
เยอะเยอะกง
ดูเนาะ
เยอะเยอะเยอะกง
ถ่ายคลิปเราช่องละ ถ่ายละ มีก็วิ่งเกินกว่าเนาะ เป็นมีไปเลย
อืม
มีของหวานอีกเด้อจะกินข้าวอิ่มไรได้
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนะ
ของหวานเต็มหม้อเลย
ของหวานเต็มหม้อ พอก่อนก็ได้เข่านี่
<laughs> แต่อ้วนระวังเหยียบน้องน้อยนะ อยู่ตรงดาบ
เยอะสุดเลยเนาะ
ฮะ
เยอะสุดเลยเนาะ
เข่าหลาย
เราไปจับกันนะ
ก็ตอบตรงนั้น
เอาว่าละ อยากไปหนึ่ง
แป๊บนึง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด จบหรือว่าสต็อป
จบรถ
เดี๋ยวเราไป